สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Peanut Story นะครับ วันนี้ก็มีบทความจากหนังสือกับดักความสำเร็จเหมือนเดิมนะครับ มาพูดคุยกัน หัวข้อนี้เขาในหนังสือเนี่ย ตั้งใจที่จะเขียนเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับการ พัฒนาองค์กรนะครับ ซึ่งมองให้เห็นความแตกต่างระหว่างความสำเร็จกับความล้มเหลว แต่วันนี้ผมก็ลองคิดว่าถ้าหากเอามาปรับใช้กับ ความสำเร็จส่วนบุคคลนะครับ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ หัวข้อแต่ละหัวข้อที่จะต้องนำมาใช้เนี่ยที่ที่จะสามารถนำมาปรับใช้ได้เนี่ยผมว่า เป็นสิ่งที่สามารถบริหารการเงินส่วนบุคคล หรือบริหาร ความเสี่ยงส่วนบุคคลได้เลยทีเดียวนะครับ หัวข้อแรกนะครับเขาบอกว่าองค์กรที่พึ่งพาความสามารถของผู้นำหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเพียงคนเดียวเนี่ยนะครับ มันอาจจะ ประสบความสำเร็จหรืออาจจะล้มเหลวได้ด้วยการตัดสินใจเพียงของคนเพียงคนเดียวได้เลย เพราะว่าอย่าลืมว่าคนคนเดียวเนี่ยตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้โดยง่ายนะครับ ถึงแม้ว่า หลายครั้งนะครับที่บริษัทที่เติบโตมาได้ ก็ประสบความสำเร็จ ด้วยความคิดของ ซี อี โอ เพียงคนเดียว แต่ในความดีมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ ชีวิตคนเราเหมือนกันครับ ถ้าหากใครเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรคนเดียวทำอะไรคนเดียว เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่สามารถทำได้และสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่อง แต่บางครั้งนะครับ ถ้าการตัดสินใจอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนด้านการทำงานอย่างนี้นะครับ ก็ อาจจะปรึกษาคนที่เคยผ่านทางมาก่อน เขาบอกว่าการที่จะไปสู่เส้นทางใดเส้นทางหนึ่งเนี่ย เราไม่มีทางที่จะ รู้หนทางข้างหน้าว่าเป็นยังไง นอกเสียจากว่า เราไปถามคนที่เคยเดินผ่านเส้นทางนั้นมาก่อนนะครับ หัวข้อที่สองนะครับเขาบอกว่าองค์กรมีสินค้าหรือบริการที่โดดเด่น สร้างรายได้หลักเพียงอย่างเดียว อันนี้เป็นความเสี่ยงนะครับ เขาบอกว่า สิ่งที่ควรทำมากที่สุดนะครับ ก็คือนอกจากต่อยอดจุดแข็งของตัวเองแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะเตรียมสินค้าหรือบริการใหม่ๆ เพื่อไม่ให้องค์กรพึ่งพารายได้เพียงทางเดียว ถ้าหากเป็นส่วนบุคคลนะครับ ก็จะเป็นการพึ่งพารายได้จากอาชีพเพียงอาชีพเดียว หรือจากเงินเดือนจากอาชีพหลักเพียงอย่างเดียวนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถือได้ว่าเป็นความเสี่ยง ที่อาจจะทำให้เราล้มได้เลยทีเดียว ถ้าหากว่างานนั้นเกิดความผิดพลาด เช่นบริษัทปิดกิจการ หรือถูกไล่ที่ในการทำมาค้าขาย อันนี้ก็อาจจะทำให้เราไม่มีรายได้ในการพึ่งพาตัวเอง ข้อที่สามครับเขาบอกว่า องค์กรขยายธุรกิจไม่หยุดยั้งด้วยเงินกู้มหาศาล ในช่วงที่มีลูกค้ามากหรือโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ น้อยคนมากที่จะอดใจไม่ขยายลูกค้าที่มากขึ้นหรือโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา แต่การขยับอย่างรวดเร็วเนี่ยมันก็ไม่ใช่การที่ไปกู้เงิน มาเพื่อต่อเติมหรือเพิ่มเติมกิจการนะครับ ควรจะเป็นการขยายกิจการจากทุนที่มีอยู่ ก็จะทำให้ธุรกิจมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าหากว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นทำให้รายได้ไม่เข้าตรงตามเป้าที่วางไว้นะครับ ก็อาจจะทำให้ ไม่มีรายได้พอที่จะจ่ายดอก ไม่สามารถพยุงตัวอยู่ได้ต่อไป ถ้าหากเป็นส่วนบุคคลแล้วก็ผมมองว่าการที่เราจะสร้างทรัพย์สินอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับ อันนี้มองเป็นชิ้นใหญ่ๆก่อนเนาะ เช่นบ้านอย่างนี้นะครับ รถที่มันมีราคาสูงมากๆ เป็นตัวแสดงถึงสถานะความสำเร็จในการทำงานของเราเนี่ย ถ้าหากว่าไปกู้มาเยอะเกินไปจน ไม่สามารถที่จะพยุงตัวเองได้ หรือตอนนั้นยังพยุงได้แหละ แต่พอเกิดปัญหามาเนี่ย เราไม่ได้มีเงินทุนสำรองไว้นะครับ ก็อาจจะทำให้ทั้งรถและบ้านซึ่งเป็น เครื่องมือชี้ความสำเร็จของเราในยุคสมัยนี้นะครับ อาจจะหลุดลอยไปได้ ยังไงก็ลองเอาไปปรับดูนะครับ ว่าสามารถใช้กับ ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม พีนัทสตอรี่นะครับ สวัสดีครับ